ก็มีเกณฑ์ว่าลัคนาราศีกรกฎจะได้งานนั้นทำครับนี่หรือ ได้งานที่ถูกใจทำครับนะฮะถูกใจในที่นี้เงินเดือนตำแหน่งแห่งหนได้หมดนะฮะได้หมดเฮ้ยการงานเข้ามาทับฉันดีงามละทีนี้อย่างนี้เป็นต้น หากอังคารเสียหายล่ะอ่า คู่ครองจะเป็นไงนะ วันนี้เดี๋ยวนี้มีดาวพระศุกร์เล็งดวงชะตาพระศุกร์มาจากลาภะลาภผลนะลาภะลาภผล แปลว่างอกเงยไงที่ที่บอกเมื่อสักครู่งอกเงยอะไรเหลืองอกเงยคู่ครองงอกเงย เฮ้ย อันนี้เป็นดาบสองคมนะคู่ครองงอกเงยอ่ะบอกก่อนอันนี้อันตรายแล้วก็ดีดีกับใครดีกับคนที่
ตามเข้ามาฟังรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับ ช่องทายดาวครับ
คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีกรกฎนะครับเป็นการทำนายดาวจรของเดือนธันวาคมครับนะฮะ ดาวที่สมผุดในกระดานนี้สมผุดในวันที่หนึ่งธันวาครับแต่ในวันที่หนึ่งธันวาเนี่ย พระศุกร์เนี่ย ยังอยู่ที่ธนูนะครับจะยกมาสู่ราศีมังกร ประมาณวันที่ห้าผมก็เห็นว่าวันที่ห้าถึงวันที่สามสิบนะฮะผมทายเป็นเดือนนี่ ยกพระศุกร์มาไว้ที่มังกร น่าจะเหมาะสมกว่านะครับครอบคลุมได้มากกว่าอ่ะเรามาเริ่มกันครับนะฮะ ลัคนาราศีกรกฎ ตนุรักษ์ท่านหรือดาวประจำตัวท่านก็คือดาวจันทร์แทนค่าด้วยเลขสองไทยอ้าวไหนเลขสองไทยไม่เห็นเขียน <laughs> นะฮะ ไม่ได้เขียนครับอ้าว ทำไมไม่เขียนล่ะตนุรักษ์ฉันน่ะดาวประจำตัวฉันน่ะ คืออย่างนี้ครับ ดาวจันทร์เนี่ยท่านจะเดินราศีละสองวันครึ่งนะฮะในวันที่ทำนายเนี่ยยังอยู่ในเดือนพฤศจิกาเนี่ย จันทร์ยังอยู่ที่สิงห์อยู่เลย นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อยู่ที่กันและอีกสองวันครึ่งก็มาที่ตุลนะฉะนั้น คุณเนี่ยเดินตลอดนะฮะ ก็ทำนายวันนี้ ก็ไม่ทราบว่าเขาจะฟังวันไหนใช่ไหม ไปทายจันทร์อยู่แถวแถวตุลเนี้ย วันที่มาฟังจันทร์อาจจะอยู่เมษอ้าวคนละเรื่องคนละราวอย่างนี้เป็นต้นแต่ไม่เป็นไรครับ นะฮะเราดูดาวอื่นทดแทนกันได้ครับนะ นะฮะอ่ะเรามาเริ่มกันนะ วันนี้เดี๋ยวนี้นะฮะลัคนาราศีกรกฎเนี่ยอังคารมาทับดวงชะตาอยู่นั่น ใครเหลือมาทับดวงชะตาฉันอังคารมาจากราศีเมษแล้วก็มาจากราศีพิจิกเริ่มจากเมษก่อน ที่เมษเนี่ย คือเรือนกัมมะครับ กัมมะแปลว่าสิ่งที่ฉันทำกัมมะคืองานที่ฉันทำหรือจะเรียกว่าหลายๆคนเข้าใจพบการงานพบการงานอันนี้แหละแต่จริงๆมันคือการกระทำก็ได้งานที่ฉันทำก็ได้ นะครับนะฮะวันนี้เดี๋ยวนี้มาทับรักฉันนะฮะ งานมาทับรักอันนี้ถือว่าดีไหมอันนี้ถือว่าดีครับนะเอาลองคิดดูดิงานมาทับอ่ะแสดงว่ามีงานเออมีงาน <laughs> นะมีงานให้ทำแล้วล่ะอ่าอยู่ที่ว่างานนั้นน่ะจะดีหรือจะร้ายอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันอ้าวอ้าวยังไงดีนะลัคนาเดียวกันดาวจรอยู่เหมือนกันสถิตในราศีเดียวกันไงจะมาพูดว่าทับดีทับร้ายล่ะนั่นนะสิ ดาวทุกดวงนะครับเขาจะมีบริบทที่แตกต่างกันครับคือคุณนะอ่ะคุณคุณ กรกฎคนที่หนึ่งกรกฎคนที่สองกรกฎคนที่หนึ่งล้านอะไรอย่างเงี้ย นะจะมีบริบทของดวงดาวที่แตกต่างกันครับยืนยันครับแตกต่างกันครับนะอะไรหรือบริบท บริบทก็คือมาดีมาร้ายแล้วจะรู้ไหมเนี่ยอะไรมาดีมาร้ายเราใช้ทักษะประกอบการตัดสินใจอันนี้ได้ครับ นะ ทักษะประกอบด้วยแปดทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีการกินีนะนะหากเป็นทักษะทั่วๆไปก็คือบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรี เจ็ดในแปดส่วนเนี้ย อันนี้เรียกว่าทักษะ เกณฑ์ที่ดีครับอ่าโอ้โหเจ็ดในแปดส่วนเยอะแสดงว่าดีเยอะใช่ครับดีเยอะครับ แต่มีหนึ่งเดียวฮะหนึ่งในแปด ท่านคือการกินีครับนั่นสิ กาลีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงนะฮะทีนี้อ่ะเริ่มกันนะอย่างที่บอกอังคารเป็นภพการงานมาทับลักหากอังคารมาดีล่ะอ่าใส่หมวกดีมาทับดวงชะตาแสดงว่า มีงานดีๆให้ทำแล้วล่ะอืมใช้คำนี้ได้เลยมีงานดีๆให้ทำแล้วล่ะ นะจะเป็นคนแบบว่าเฮ้ยฉันรองานอยู่ ก็มีเกณฑ์ว่าลัคนาราศีกรกฎจะได้งานนั้นทำครับนี่หรือ ได้งานที่ถูกใจทำครับนะฮะถูกใจในที่นี้เงินเดือนตำแหน่งแห่งหนได้หมดนะฮะได้หมดเฮ้ยการงานเข้ามาทับฉันดีงามละทีนี้อย่างนี้เป็นต้นนะฮะอย่างนี้เป็นต้นเขาเรียกว่ามาดีนะฮะมีงานให้ทำนู่นนี่นั่นอย่างนี้เป็นต้น หากอังคารเสียหายล่ะอ่านะบางคนรองานอยู่ทำไมทำไมงานมาทับรักทำไมงานไม่มาสักทีก็เขาเป็นกาลกินีนี่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงงานไม่ดีกับดวงชะตาอาจจะไม่ได้งานทำหรือได้งานทำงานนั้นอาจจะไม่ถูกใจด้วยเหตุผลประการทั้งปวงตำแหน่งเอ่ยรายได้เอ่ยไกลไกลก็มีนะบางคน ดีทุกอย่างเลยโอ้โหไกลลิบเลย <laughs> ไกลลิบเลย เดินทางไม่ค่อยสะดวกเว้ยเฮ้ยอะไรอย่างนี้ก็กาลกินีชนิดหนึ่งหรือยอมทำก็ได้ งานไม่ถูกใจแต่ก็ยอมทำก็เป็นกาลีได้เหมือนกันนะอย่างนี้เป็นต้นคืองานเกิดความเสียหายในดวงชะตาหรือบางคนไม่ได้ลองงานหรอก นะไม่ได้รองานหรอกมีกาลกินีเข้ามาทับเป็นการงานเนี่ย ได้รับมอบหมายงานที่ไม่พึงประสงค์อย่างเงี้ยอันนี้ก็ถ่ายได้ นะหรืออ่ะฉันทำงานอยู่ไม่ได้ลองงานหรอกงานดีๆเข้ามาเนี่ย อาจได้ชิ้นงานที่ดีงามเข้าสู่ดวงชะตา อย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะทีนี้อังคารเนี่ยยังมาจากพิจิกอีกที่พิจิกเป็นใครล่ะนะครับ ที่พิจิกเนี่ยคือเจ้าเรือนปุตตะครับ อะไรหรือปุตตะปุตตะแปลว่าบุตรบริวารครับหน้าปุตตะแปลว่าบุตรบริวารครับ ปุตตะแปลว่าการริเริ่มอะไรใหม่ๆอ่ะเราไม่ต้องคุยเรื่องบุตรบริวารก็ได้อ่ะนะฮะเรามาคุยเรื่องการเริ่มต้นดีกว่า มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเข้าสู่ดวงชะตาอย่างที่บอกฮะรองานได้งานได้หมดริเริ่มไง หรือบางคนทำงานอยู่ ได้ริเริ่มชิ้นงานใหม่ๆอ่าทีนี้เราก็ต้องดูอังคารนี่ถ้าอังคารมาดีไอชิ้นงานใหม่เนี่ยดีเลยนะอ่ะอังคารกาลีโอ้โห งานใหม่ที่เข้ามาเผือกร้อนเลยเว้ยเฮ้ยอย่างนี้เป็นต้นทีนี้เรามาดูการเงินซิอ่ะฮะทับลักแล้วนี่เงินน่ะเงินของคุณก็คือเจ้าเรือนราศีสิงห์ นะฮะ ที่ราศีสิงห์คือพบการเงินไปไหนฮะมาอยู่ในราศีพิจิกภพปุตตะนี่เห็นไหม ทั้งสิงห์ทั้งกันมาอยู่ในการเริ่มต้นอย่างนี้เราก็ต้องมัดรวมในการทายนะฮะเท่ากับว่า ลัคนาราศีกรกฎ ได้มีการเริ่มต้นอะไรทางการเงินใหม่ๆครับอย่างนี้เป็นต้นฮะเช่นเอ๊ะเงินเดือนขึ้นไหมล่ะ มีโบนัสไหมล่ะเห็นป่ะทางการเงินอ่ะปุตตะนะปุตตะเริ่มต้นอ่ะมีเงินเริ่มต้นเฮ้ยได้เงินเดือนใหม่ๆได้โบนัสอะไรเข้ามาในดวงชะตาไหมอันนี้ก็ถ่ายได้แล้วก็เขาก็มาทับลักไงได้เงินได้ทองคือลัคนาราศีกรกฎในเดือนธันวาคมเนี่ยมีเกณฑ์ได้เงินได้ทองถึงดวงชะตาครับอันนี้ถือว่าดีครับนะอันนี้ถือว่าดี ที่พระพุธเนี่ยมาจากราศีกันภพสหัชชะครับ สหัชชะแปลว่าการติดต่อสื่อสารครับนะแปลว่าการติดต่อสื่อสารครับนะ สหัชชะยังแปลว่าญาติหรือว่าเพื่อนยังได้เลยนะการติดต่อสื่อสารหรือว่าญาติหรือว่าเพื่อนนะแสดงว่าอะไรฮะ แสดงว่าเฮ้ยนั่งเฉยๆเงินต้องไม่มาใช่ไหมถูกต้องครับ อันนี้การเงินมาอยู่อย่างเงี้ยถึงจะมาทับลักอ่ะเงินนั้นมิได้หล่นจากฟ้าแล้วล่ะเงินนั้นน่ะไม่ได้หล่นจากฟ้าแล้วล่ะนะฮะเพราะอะไรฮะ เพราะมีการติดต่อสื่อสาร เงินทองจะเริ่มต้นใหม่ได้เนี่ยจะต้องมีการติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์มีการวิ่งเต้นเอ่ยอะไรเอ่ยซะก่อน ถึงจะสู่ดวงชะตาครับแสดงว่านั่งเฉยๆเงินไม่มาแน่นะจะต้อง action และนะ แล้วมีการงานเข้ามาทับต้องทำอะไรที่เป็นเนื้อเป็นหนังแล้วเงินทองนะฮะจะต้องเข้ามาสู่ดวงชะตาจากการที่คุณไปทำนั่นแหละจากการที่คุณไปวิ่งเต้นนั่นแหละ นะครับ ทีนี้พระพุธเนี่ยยังมาจากราศีมิถุนภพวินาสนะเฮ้ยโอ้โหเบรกเลยคือเบรกตัวโกกล้อฟรีเลยอืด วินาสนะ <laughs> ฟังแล้วเฮ้ย ใช่ใช่ไหม <laughs> วินาสนะแปลว่าวินาศ วินาศก็แปลว่าเสียหายอ้าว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 เมื่อกี้ยังคุยกันดีๆอยู่เลยมีวินาสนะเข้ามาเดี๋ยวก่อน วินาสนะก็วินาสนะเถอะนะฮะวินาสนะเนี่ยมันทายดีได้ครับแต่ทายร้ายได้มากกว่าแต่ทายดีได้นะทายดีได้ อย่างที่บอกฮะ ถ้าเราดูดาวอย่างเดียวเอ๊ะเขาจะเป็นวินาสนะใช่ไหมทีนี้ถ้าเราใส่ทักษะเข้าไปนั่น นะครับ เราใส่ทักษะเข้าไปทักษะอย่างที่บอกฮะเขาคือบริบทเขาคือมาดีมาร้ายหากพระพุทธทักษะดีๆเงี้ย หากพระพุทธทักษะดีๆอะไรเกิดขึ้น วินาสนะเขาจะ หลีเสียงลงวอลลุ่มนี่เบาเลยเบาเบาแทบจะแทบจะไม่ได้ยินแล้ว กลายเป็นว่าต่างถิ่นแดนไกลหรือเบื้องหลังครับ นะติดต่อต่างถิ่นแดนไกลคุณมีเหตุติดต่ออะไรกับต่างถิ่นแดนไกลไหมแล้วได้เงินได้ทองสู่ดวงชะตามีการกระทำอ่ะนะแล้วติดต่ออะไรกับต่างถิ่นแดนไกลไหมได้เงินได้ทองสู่ดวงชะตานะหรือเบื้องลึกเบื้องหลังอ่ะ อย่างที่บอกอ่ะไปทำอะไรอยู่เบื้องหลังไหมเช่นเลิกงานแล้วไปทำงานพิเศษ อ่าติดต่อเนี่ยเห็นป่ะเขาบอกต้องวิ่งเต้นอ่ะติดต่ออ่ะไปทำงานพิเศษนะมีการงานเข้ามาทับทำงานพิเศษแล้วได้เงินได้ทองเข้ามาสู่ดวงชะตา นะหรือค้าขายอย่างที่บอกค้าขายก็ได้นะหรือไปทำเขาเรียกว่าทำอะไรอยู่เบื้องหลังอ่ะเบื้องหน้าฉันทำงานนะฮะแปดโมงเช้าห้าโมงเย็นนี่เบื้องหน้าเบื้องหลังเลิกจากการทำงานประจำแล้วเบื้องหลังอ่ะไปทำอะไรต่อจากนั้นไหม เกณฑ์นี้มีการเริ่มต้นฉันจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหลังจากฉันเลิกงานอย่างนี้ทายได้ครับเกิดเงินเกิดทองเข้าสู่ดวงชะตาครับ อย่างที่บอกอันนี้ทายดี เราก็ต้องทายร้ายด้วยสิอ่าบางคนเขาไม่ดีไงบางคนเขาดีอันนั้นดีใจด้วยบางคนเขาแย่แย่ก็แก้ไขครับนะ หากพระพุธหรือพระอาทิตย์ จะพุธเอ่ยอาทิตย์เอ่ยหนึ่งในนี้เกิดเป็นกาลกินี ก็ต้องบอกว่า ระวังนะที่เธอไปทำอ่ะ มันเกิดความเสียหายนะอย่างนี้เป็นต้นเช่นแปดโมงเช้าห้าโมงเย็นไปทำงานเลิกงานแล้วมาทำงานพิเศษเฮ้ยแล้วมันเสียหายยังไงระวังเกิดความเสียหายทางหนึ่งทางใดหรืออาจจะเรียกว่ายกตัวอย่างยกตัวอย่างเช่น เอาเวลาไปทำงานประจำเอ้ยเอาเวลาไปทำงานพิเศษ เหนื่อยลำบากยากเข็ญเสร็จแล้วตื่นสายระวังงานประจำมันเสียหายนะอันนี้ก็ยังถ่ายได้เป็นอย่างอื่นได้ด้วยนะอีกเยอะเลยนะจะให้กรกฎเหมือนกันทุกคนไม่ได้ครับแต่ละคนก็มีลีลาในการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันไปครับ นะนะฮะเนี่ย งานงานพิเศษอะ เขากำลังจะบอกว่าไอ้งานพิเศษที่คุณจะเริ่มต้นทำเนี่ยหากตรงเนี้ยจะพุธเอ่ยอาทิตย์เอ่ยเป็นกาลีเนี่ย งานพิเศษที่จะทำเนี่ยที่จะเริ่มต้นเนี่ยระวังเกิดความเสียหายครับฉะนั้นวิธีแก้ก็คือเราก็ต้องทำให้พอเหมาะพอเจาะสมมติดาวเขาเสียใช่ไหมทำให้พอเหมาะพอเจาะอย่าให้งานประจำมันเสียหายหรืองานประจำไม่เสียหรอกฉันแบ่งเวลาเป็น ระวัง ความผิดพลาดอะไรบางอย่างในการเริ่มต้นครั้งนี้ระวังนะมันจะเสียหายได้นะอย่างนี้เป็นต้นก็ระวังเอาครับไปหาวิธีแก้ไขคุณเท่านั้นที่จะรู้ว่าคุณทำอะไรแล้วมันดีอย่างไรและทำอย่างไรที่มันจะเสียหายคุณเก่งที่สุดแล้วครับเพราะมันเป็นเรื่องของคุณคุณต้องรู้ดีกว่าใครๆนะฮะอย่างนี้เป็นต้นครับพระศุกร์มาอยู่ในราศีมังกรเล็งดวงชะตาเนี่ยถ้าเราคุยถึงกิจการงานที่คุณทำอยู่เนี่ยนะฮะ กำลังจะบอกว่าดาวศุกร์เนี่ยที่เขาเป็นเจ้าเรือนลาภะนะฮะเขาคือเจ้าเรือนลาภะ ลาภะแปลว่าผลประโยชน์ ลาภะแปลว่าลาภผล ลาภะแปลว่างอกเงยนะฮะ ครั้งนี้คุณอาจจะมีคู่สัญญาก็ได้ครับเหมือนกับถ้าฉันทำงานประจำอาจจะต้องมี ใครคือคุณจะต้องมีการติดต่อกับใครสักคนหนึ่งเรียกว่าเหมือนกับคล้ายๆฉันทำงานแต่ลักษณะเป็นคู่สัญญากันเลยฉันกับเธอต้องประสานงานกันเป็นเรื่องเป็นราวและการประสานงานครั้งนี้ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือคนที่คุณไปประสานงานด้วยเนี่ย จะมีเหตุเรียกว่าให้ผลประโยชน์กับดวงชะตาครับอันนี้ถือว่าดีนะครับลัคนาราศีกรกฎเนี่ย ดาวอาทิตย์มาอยู่ในราศีพิจิกก็จริงแต่เขาถึงเนื้อถึงตัวเพราะว่าเขาอยู่ในบ้านอังคารอังคารมาทับลักเนี่ยนะฮะเหมือนกับเงินทองมาหาฉัน และลาภผลผลประโยชน์ก็เล็งดวงชะตาฉันอยู่ เป็นเกณฑ์ดีของกรกฎนะครับขอบอกก่อน นะกรกฎในเดือนธันวาคมมีเกณฑ์จะได้ลาภผลจะได้ผลประโยชน์จะได้เงินทอง ซึ่งในเกณฑ์นี้ คำว่าคู่สัญญาเนี่ย เป็นคนนำมาให้ครับเมื่อทีนี้เรามาดูเรื่องคู่ครองสิงานแล้วนี่เงินแล้วนี่ไหนมาดูเรื่องคู่ครองของฉันสิ คู่ครองของลัคนาราศีกรกฎก็คือเจ้าเรือนที่มังกรพระเสาร์นี่แหละครับ คู่ครองจะเป็นไงนะ วันนี้เดี๋ยวนี้มีดาวพระศุกร์เล็งดวงชะตาพระศุกร์มาจากลาภะลาภผลนะลาภะลาภผล แปลว่างอกเงยไงที่ที่บอกเมื่อสักครู่งอกเงยอะไรเหลืองอกเงยเขามาอยู่ในปัตตานีลูกค้าเมื่อกี้บอกลูกค้างอกเงยใช่ไหมคราวนี้เราคุยเรื่องคู่ครองนี่คู่ครองงอกเงย เฮ้ย อันนี้เป็นดาบสองคมนะคู่ครองงอกเงยอ่ะบอกก่อนอันนี้อันตรายแล้วก็ดีดีกับใครดีกับคนที่พร้อมที่จะให้งอกเงยครับอันนี้ถือว่าดีครับส่วนคนที่ไม่พร้อมอะไรหรือไม่พร้อมอ้าว คุณมีใครอยู่สักคนหนึ่งแล้วอ่าเขาเรียกว่าไม่พร้อมสิฉันมีแล้วนี่ แล้วมันงอกเงยเนี่ย ระวังมีปัญหาได้นะบอกก่อนระวังมีปัญหาได้นะบอกก่อนจริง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 นะ บอกว่าเฮ้ยแต่ดาวฉันไม่เป็นกาลีไม่น่ามีปัญหาใช่ครับในระยะแรกครับระวังให้ดีครับลาภะสู่ปัตตานีเนี่ยนะฮะจุดดีก็ดีไปครับจุดดีก็ดีไปครับจุดไม่พร้อมก็เดือดร้อนได้ครับนะฮะพระศุกร์เนี่ยยังมาจากราศีตุลภพพันธุครับ พันธุแปลว่าอะไรพันธุแปลว่าบ้าน ที่ดินยานยนต์นะบางคนก็บ้านที่ดินยานยนต์มาสู่ภพปัตตานีเล็งดวงชะตาเนี่ย ปัตตานีอาจจะเป็นธนาคารก็ได้ครับ นะบ้านที่ดินยานยนต์มาสู่ปัตตานีมาสู่ คู่สัญญาไงธนาคารไง บ้านที่ดินยานยนต์มาสู่ธนาคารธนาคารเล็งดวงชะตาแสดงว่า ลัคนาราศีกรกฎในเดือนธันวาคม มีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อที่ซื้อยานยนต์ นะบ้านที่ดินยานยนต์มีเกณฑ์ซื้อซื้ออะไรไงซื้อแล้วก็ถึงเนื้อถึงตัวเขาเล็งเนี่ยถึงเนื้อถึงตัวเกณฑ์นี้ก็จะสำเร็จลุล่วงด้วยดีครับผม อันนี้ถือว่าดีครับแต่หากพระศุกร์เป็นกาลกินีขึ้นมาล่ะอ่า อาจจะสัญญาผ่านยากซะหน่อยครับหรือทั้งลายนัก ลายนักเรียกว่าทายกันสุดซอยแต่ทายได้เพราะเขาอยู่ในซอยเดียวกันนี่ อาจจะไม่ผ่านสัญญาครับระวังให้ดีครับถึงแม้จะผ่านสัญญาก็ปวดหัวคิดมากหรือ ให้ระวังเอกสารสัญญาไม่ครบต่างๆนานาละครับนะฮะต่างๆนานาละครับมีปัญหาตรงนั้นมีปัญหาตรงนี้กว่าจะได้มาเลือดตาแทบกระเด็นวิ่งวิ่งเต้นนะอย่าลืมวิ่งเต้นเนี่ยวิ่งเต้นอะไรคือมีการดำเนินการอะไรใหม่ๆมีการวิ่งเต้นวิ่งเต้นกันสักเพียเลยนะอย่างนี้เป็นต้นนะกว่าจะได้ เขาเรียกว่าพระศุกร์มาเชยชมก็คือบ้านที่ดินยานยนต์กว่าจะได้มาเหนื่อยสายตัวแทบขาดหากพระศุกร์ดีก็มากันแบบแม่เซ็นปุ๊บอีกสามวันโทรมาแล้วสัญญาผ่านเฮ้ยมันเร็วอะไรขนาดนั้นหรือเซ็นสัญญารถเดี๋ยวนี้เซ็นเช้าตอนเย็นผ่านแล้วพี่ โอ้โหเฮ้ยยังไม่ทันตั้งตัวเลยผ่านแล้วหรืออะไรอย่างนี้หาเรื่องออกรถกันควักเลยทีนี้อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะก็ดีใจด้วยครับนะทีนี้เราคุยเรื่องคู่ครองอยู่อ่ะทีนี้เพราะว่าเขาเป็นพันธุไงก็ต้องอธิบายพันธุด้วย พันธุยังเป็นเรื่องของนอกจากบ้านที่ดินยานยนต์แล้ว <coughs> พันธุยังคือครอบครัวฉัน พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่พี่น้องคนในบ้านฉันนี่แหละเพื่อนในบ้านฉันนี่แหละพันธุนะ มาสู่ปัตตานิ นะครับอาจจะเรียกว่าเฮ้ย ทางครอบครัวจะเป็นใครก็ช่างอ่ะจะเป็นญาติพี่น้องหรือพ่อแม่พี่ป้านะอะไม่รู้แหละใครสักคนหนึ่งเนี่ย ใครสักคนหนึ่งในครอบครัวฉันนะ ใช้คำว่าชี้แนะเรื่องคู่ครองเหมือนกับแนะนำคู่ครองให้กับฉันน่ะทายได้อย่างนั้นครับนะฮะครอบครัวแนะนำคู่ครองให้แก่ฉันอย่างนี้ก็ทายได้ครับนะในเกณฑ์นี้คือพระศุกร์ดีนะเฮ้ยแล้วถ้าพระศุกร์ไม่ดีล่ะ อาจจะเรียกว่า ครอบครัว ไม่พอใจเรื่องคู่ครองของฉันครับให้ระวังในจุดนี้ด้วยนะครับเห็นป่ะ หัวเป็นหัวเป็นก้อยทันทีเลยนะ พระศุกร์ดี เขาพอใจในคู่ครองฉันเขาหาคู่ครองให้ฉันพอพระศุกร์เกเรปุ๊บพอพระศุกร์เกเรปุ๊บเป็นยังไง คู่ครองอ่ะครอบครัวฉันไม่พอใจคู่ครองของฉัน ตรงนี้ จะเป็นคู่ครองที่มีอยู่แล้วก็ได้อยู่ๆไม่พอใจฉันเฉยๆด้วยเหตุที่คุณจะรู้ดีแหละหรือ ไอ้ที่ฉันพามาใหม่เนี่ยเขาไม่พอใจนะอย่างนี้เป็นต้นหรือ ครอบครัวหาคู่ครองให้แล้วแล้วไงฮะเป็นกาลีนี่ฉันไม่พอใจอย่างมากเลย อันนี้ก็ทายได้ครับ นะอันนี้ก็ทายได้ครับนะ อย่างที่บอกฮะแต่ตรงลาภะเนี่ยคู่ครองงอกเงยเนี่ย อันเนี้ย ทักษะจะเป็นอย่างไงก็ช่าง ให้ดูครับเพราะว่า ในเกณฑ์เนี้ย ทักษะดีๆเนี่ยคือเกณฑ์ที่ว่าลาภะมาสู่ปัตตานีเนี่ยคือคุณเนี่ยมีโอกาสมีคู่ครอง เพิ่มขึ้นน่ะใช้คำนี้ดีกว่านะฮะถ้าคุณพร้อมมีคู่มันไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ถ้าคุณไม่พร้อมคุณรู้นะไม่พร้อมคืออะไรอ่ะแล้วคุณมีเข้ามาเนี่ย วันนี้หากพระศุกร์ดีงามเนี่ย อีกสักพักหนึ่งถึงจะเดือดร้อนครับวันนี้ไม่เดือดร้อนหรอกครับพระศุกร์ยังช่วยอยู่เขาเรียกว่า ยังใส่หมวกดีอยู่ยังเรียกว่ายังมีคุณงามความดีเป็นเกราะป้องกันอยู่คุณยังหลั่นล้าได้ครับแต่อีกสักพักหนึ่งเกราะจะหายไปครับเพราะทักษะต้องเปลี่ยนครับยังไงก็ต้องเปลี่ยนคุณจะต้องรับอานิสงส์ความเดือดร้อนจากพระศุกร์ที่ เล็งดวงชะตาครับอย่างนี้เป็นต้นครับนะนะฮะหรือเรียกว่าเป็นกาลีมาเนี่ยมาปุ๊บ ไม่กี่อึดใจเดือดร้อนทันทีอย่างนี้เป็นต้นทีนี้เรามาขยายความกันอีกนิดนึงพระศุกร์เนี่ยมาอยู่ตรงนี้อย่างที่บอกครับมีคู่ครองมากขึ้นมีคนในบ้านมาแนะนำหรืออะไรยังไงที่เหมือนอย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนี้ย ดาวคู่ครองคุณไปไหนล่ะ นะครับดาวคู่ครองคุณไปไหนดาวคู่ครองไปสู่มรณะครับนะฮะทีนี้คำว่ามรณะเนี่ยมันตีความได้เยอะครับนะฮะ คู่ครองไปสู่มรณะ ในส่วนร้ายเนี่ย นะฮะมรณะแปลว่าจากไปครับ นะมรณะแปลว่าจากไปเกณฑ์นี้จะบอกว่าเฮ้ยระวังแยกย้ายจากคู่ครองนะก็ทายได้ครับ นะแต่เกณฑ์เนี้ย มันจะต้องดูมากกว่านี้ครับอันนี้เขาเรียกว่า พอเป็นไปได้แต่จะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่ได้นะครับเพราะอะไรครับเพราะการทำนายดาวจร ให้นึกถึงต้นไม้ต้นหนึ่งครับดวงดาวที่เห็นอยู่อ่ะมันคือเปลือกครับ ผมก็เอาทักษะมาลงเพื่อเจาะเข้าให้ถึงเนื้อ ทายให้ลึกขึ้น แต่จะทายให้ถึงแก่นเนื้อในเป็นไปไม่ได้เพราะโจทย์ไม่ครบนะฮะอะไรอะโจทย์ไม่หามานะหาไม่ได้เพราะอะไรฮะโจทย์ที่สำคัญคือดวงชะตาของเจ้าชะตาที่จะมาประกอบในการตัดสินใจครับตรงนี้เขาเรียกว่าแก่นของดวงชะตาและเป็นเกณฑ์ใหญ่สุดแล้วด้วยนะฮะ ตรงนั้นไม่มีตรงนี้ก็ทายอย่างนั้นไม่ได้แต่ว่า เป็นคำทำนายแบบกว้างๆอันนี้บอกได้ครับนะฮะการที่มีดาวศุกร์ลาภะมาอยู่อย่างเงี้ยนะฮะลาภะมาอยู่อย่างเงี้ย ถ้าพระศุกร์เป็นกาลีและพระเสาร์อยู่อย่างเงี้ยเหมือนกับเธอไปเอาใครเข้ามาใหม่ ฉันอยู่กับเธอไม่ได้แล้วล่ะฉันไปมรณะไงฉันไปดีกว่าอย่างนี้ก็ทายได้ครับอย่างนี้ก็ทายได้ครับในส่วนดีอ่ะฉันว่างฉันว่างอย่าไปคุยถึงคนนั้นฉันว่าง การที่คู่ครองคุณไปสู่มรณะเนี่ยมรณะมันอาจจะหมายถึง เกเรน้อยหน่อยก็คือของชาวบ้านเขาอะมรดกอะมรณะแปลว่ามรดก นะครับมรดกชาวบ้านเขาอะ ทีนี้ถ้าพระเสาร์ไม่เสียพระศุกร์ก็ไม่เสียเนี่ย มรณะอาจจะเรียกว่าของชาวบ้านเขาก็จริงแต่เขาไม่เอาแล้วอ่ะแสดงว่าเคยมีมาก่อนและตอนตอนนี้โสดนะ อย่างนี้ก็ไม่ว่ากันสิคุณพิจารณาเอาเองสิว่าคุณจะโอเคไม่โอเคล่ะอ่านะฮะของชาวบ้านเขาแต่วันนี้โสดนะเพราะพระเสาร์เขาดีไง พระศุกร์ก็ดีไงนะฮะ โสดโสดก็ไปหยิบมาแต่ของเก่าเขานะรับได้ไหมรับได้รับได้รับไปอย่างนี้เป็นต้นในส่วนตรงนี้นะครับลาภะมาสู่ปัตตนิปัตตนิไปสู่มรณะ ถ้าทายอีกในหนึ่งนะครับบางคนเขาเป็นอย่างนี้ก็ได้ฮะเขาไม่เกี่ยวกับเรื่องจะมีคนใหม่ไม่มีคนใหม่ฮะ คู่ครองได้รับมรดกยืนยันครับเกณฑ์นี้เรียกว่าอืมทายได้เลยแหละคู่ครองฉันมีลาภะผลประโยชน์นี่แล้วเขามีคำว่า พันธุมาร่วมอ่ะบ้านที่ดินยานยนต์อ่ะลองคิดดูผู้หลักผู้ใหญ่ให้บ้านที่ดินยานยนต์ได้เลยให้มรดกได้เลย บ้านที่ดินยานยนต์มาสู่ปัตตนิ ลาภะมาสู่ปัตตนิปัตตนิไปสู่มรณะ คู่ครองของ <coughs> ลัคนาราศีกรกฎ มีเกณฑ์ว่าในเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยสองเดือนเนี้ย คุณอาจได้รับอานิสงส์จากคู่ครองที่ได้มรดกตกทอดครับอันนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะฮะอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันต่อเนี่ยถึงไหนแล้วเราก็ <coughs> มีคำทำนายเพิ่มก็จะเพิ่มให้แล้วก็กลับมาในเนื้อเนื้อเดิมคู่ครองเหมือนเดิมนะฮะ อาจจะเรียกว่าคู่ครองของชาวบ้านเขาแต่เขาเลิกแล้วฉันได้รับมาหรือทลายนักพระเสากาลีหรือพระสุกาลีพระเสากาลีด้วยเนี่ยหรือว่ายิ่งพระเสาเป็นกาลีเนี่ยอันนี้หนักหน่อยเรียกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลยอ่ะ เฮ้ยของชาวบ้านเขานะอ่ารู้หรือเปล่ากระซิบว่าแกรู้เปล่าว่าของชาวบ้านเขาอะ <laughs> แกรู้ป่ะของชาวบ้านเขาอะอย่างนี้เป็นต้นนะ ไปสู่มรณะไปเอาของชาวบ้านเขามาพัฒนาหรือเปล่า นะมรดกไงมรดกทางคู่ของอ่ะ เขามีเจ้าของแล้วไปเอามาพัฒนาหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นครับนะนะฮะ ทีนี้เรามาดูว่า พระเสาร์ไปอยู่ที่ราศีกุมภพ มรณะ มรณะไปไหนครับมรณะไปไหนครับ มรณะไปสู่สุภะครับสุภะแปลว่าความสำเร็จอืมอย่างน้อยอ่ะอันนี้เรียกว่าเชยชมเลย ไม่ว่าจะอย่างไงก็แล้วแต่ที่ทายมาจะดีจะร้ายอ่ะฉันใช้คำนี้เลย รู้ว่าดีอ่ะดีดีใจด้วย <coughs> นะฮะ แต่ถ้าร้ายเอาเมี่ยงเขามาอมอะไรอย่างที่ว่าวันสักครู่ แต่อย่างน้อยถ้าคุณแบบว่าไงฮะ เอาวะเอาวะเอาวะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันสู่สุภะเนี่ยมันจะเกิดความสำเร็จครับเพราะสุภะแปลว่าความสำเร็จนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งครับสุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลครับนั่นไงนั่นไง อาจจะอนุมานว่า ไอ้คนที่คุณเจอครั้งใหม่เนี่ย หนึ่งเขาอาจจะมาจากต่างถิ่นแดนไกลครับ นะเขาอาจจะมาจากต่างถิ่นแดนไกลครับหรือเขาเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลซะเลย เขามาจากต่างถิ่นแดนไกลอาจจะเป็นเชื้อชาติเดียวกันแต่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลแล้วมาพบมาเจออย่างนี้ก็ได้หรือเป็นคนต่างถิ่นแดนไกล ก็อาจจะเรียกว่าเป็นชาวต่างชาติหรือ ก็ทายได้ครับนะฮะก็ทายได้ครับเขาเป็นคนต่างชาตินะอย่างนี้ก็ทายได้ครับต่างชาติต่างศาสนาทายได้ครับอย่างนี้เป็นต้นครับนะนี่ก็อยู่ในเกณฑ์นี้เหมือนกัน นะฮะและทีนี้ ทีนี้สุภะไปไหนสุภะไปลาภะก็ไปงอกเงยความสำเร็จนี้งอกเงยผมคิดว่านะ นะฮะ ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ <coughs> ในเหตุคู่ครองของ <coughs> ลัคนาราศีกรกฎเนี่ย นะฮะไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่นะฮะ เหตุครั้งเนี้ย มันจะไม่หยุดอยู่แถวนี้หรอกครับ มันยังมีเกณฑ์ไปเรื่อยๆครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับมันมีเกณฑ์ไปเรื่อยๆครับนะฮะนะฮะเกณฑ์เนี้ยจะโสดได้รับอานิสงส์มาดีหรือเกณฑ์ทายไม่ดี จะทายดีทายไม่ดีอย่างที่บอกฮะทายดีก็คือ คุณพร้อมจะรับมานะฮะเขาอาจจะเป็นเจ้าของใครหรือยังไงก็ช่างคุณรับมาหรือเขาเป็นของเขาเขายังใช้อยู่แล้วฉันไปเอามา จะเป็นทั้งดีหรือร้าย เกณฑ์เนี้ยยังจะเรียกว่าอยู่อย่างนี้อีกสักระยะหนึ่งครับยืนยันครับ ทั้งทั้งที่บางคนก็อาจจะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วรับไม่ได้ตัดเชือก ไม่ขาดครับเชือกนี้แม่มันเหนียวจริงฮะเอามีดมาตัดเอากรรไกรมาตัดเอาขวานมาสับมันก็ไม่ขาดไม่รู้เป็นอะไรนะมันยังจะเรียกว่าคาราคาซังอยู่อย่างนี้อีกสักระยะหนึ่งครับด้วยดวงดาวที่อยู่กันอย่างเงี้ยเพราะเป็นงูกินหางอยู่นะศุกร์บ้านเสาเสาบ้านราหูราหูบ้านพฤหัสพฤหัสบ้านศุกร์ศุกร์มาเสาตึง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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย นะฮะมันยังต่อเนื่องกันอยู่ครับ นะฮะเพราะอะไรฮะเขาต่อเนื่องเนี้ยมันยังไม่ขาดครับ มันยังไม่ขาดครับนะวงจรยังอยู่เรื่องราวจะยังไม่จบครับ นะฮะมาดีคุณก็พัฒนาของคุณไปสิ ถึงจะมาร้ายก็ยังต้องพัฒนาอยู่อีกเหรออืมจริงอย่างนี้เป็นต้นครับต่างๆนานาแต่ละคนไม่เหมือนกันครับแต่อยู่ในลักษณะแบบนี้แหละ อย่างนี้เป็นต้นน่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีกรกฎในเดือนธันวาคมครับ สวัสดีครับ